อานิสงส์ตามลำดับการเกิดแห่งธรรมโดยไม่ต้องเจตนา อานนท์ด้วยอาการอย่างนี้แล ศีลอันเป็นกุศลมีอวิปปิสารเป็นอานิสงส์ที่มุ่งหมาย อวิปปิสารมีความปราโมทย์เป็นอานิสงส์ที่มุ่งหมาย ความปราโมทย์มีปีติเป็นอานิสงส์ที่มุ่งหมาย ปีติมีปัสสัทธิเป็นอานิสงส์ที่มุ่งหมาย ปัสสัทธิมีสุขเป็นอานิสงส์ที่มุ่งหมาย สุขมีสมาธิเป็นอานิสงส์ที่มุ่งหมาย สมาธิมียถาภูตญาณทัสสนะเป็นอานิสงส์ที่มุ่งหมาย ยถาภูตญาณทัสสนะมีนิพพิทาเป็นอานิสงส์ที่มุ่งหมาย นิพพิทามีวิราคะเป็นอานิสงส์ที่มุ่งหมาย วิราคะมีวิมุตติญาณทัสสนะเป็นอานิสงส์ที่มุ่งหมาย อานนท์ศีลอันเป็นกุศลย่อมยังอรหัตผลให้บริบูรณ์โดยลำดับด้วยอาการอย่างนี้แล ภิกขุทั้งหลายเมื่อมีศีลสมบูรณ์แล้วก็ไม่ต้องทำเจตนาว่าอวิปปิสารจงบังเกิดแก่เรา ภิกขุทั้งหลายข้อนี้เป็นธรรมดาว่า เมื่อมีศีลสมบูรณ์แล้วอวิปปิสารย่อมเกิดเอง ภิกขุทั้งหลายเมื่อไม่มีวิปปิสารก็ไม่ต้องทำเจตนาว่าปราโมทย์จงบังเกิดแก่เรา ภิกขุทั้งหลายข้อนี้เป็นธรรมดาว่า เมื่อไม่มีวิปปิสารปราโมทย์ย่อมเกิดเอง ภิกขุทั้งหลายเมื่อปราโมทย์แล้วก็ไม่ต้องทำเจตนาว่าปีติจงบังเกิดแก่เรา ภิกขุทั้งหลายข้อนี้เป็นธรรมดาว่าเมื่อปราโมทย์แล้วปีติย่อมเกิดเอง ภิกขุทั้งหลายเมื่อใจมีปิติแล้วก็ไม่ต้องทำเจตนาว่า กายของเราจงรำงับ ภิกขุทั้งหลายข้อนี้เป็นธรรมดาว่าเมื่อใจมีปิติแล้วกายย่อมรำงับเอง ภิกขุทั้งหลายเมื่อกายรำงับแล้วก็ไม่ต้องทำเจตนาว่าเราจงเสวยสุขเถิด ภิกขุทั้งหลายข้อนี้เป็นธรรมดาว่า เมื่อกายรำงับแล้วย่อมได้เสวยสุขเอง ภิกขุทั้งหลายเมื่อมีสุขก็ไม่ต้องทำเจตนาว่าจิตของเราจงตั้งมั่นเป็นสมาธิ ภิกขุทั้งหลายข้อนี้เป็นธรรมดาว่าเมื่อมีสุขจิตย่อมตั้งมั่นเป็นสมาธิเอง ภิกขุทั้งหลายเมื่อจิตตั้งมั่นเป็นสมาธิแล้วก็ไม่ต้องทำเจตนาว่า เราจงรู้จงเห็นตามที่เป็นจริง ภิกขุทั้งหลายข้อนี้เป็นธรรมดาว่าเมื่อจิตตั้งมั่นเป็นสมาธิแล้วย่อมรู้ย่อมเห็นตามที่เป็นจริงเอง ภิกขุทั้งหลายเมื่อรู้อยู่เห็นอยู่ตามที่เป็นจริง ก็ไม่ต้องทำเจตนาว่าเราจงเบื่อหน่าย ภิกขุทั้งหลายข้อนี้เป็นธรรมดาว่า เมื่อรู้อยู่เห็นอยู่ตามที่เป็นจริงย่อมเบื่อหน่ายเอง ภิกขุทั้งหลายเมื่อเบื่อหน่ายแล้วก็ไม่ต้องทำเจตนาว่าเราจงคลายกำหนัด ภิกขุทั้งหลายข้อนี้เป็นธรรมดาว่าเมื่อเบื่อหน่ายแล้วย่อมคลายกำหนัดเอง ภิกขุทั้งหลายเมื่อจิตคลายกำหนัดแล้วก็ไม่ต้องทำเจตนาว่า เราจงทำให้แจ้งซึ่งวิมุตติญาณทัศนะ ภิกขุทั้งหลายข้อนี้เป็นธรรมดาว่าเมื่อคลายกำหนัดแล้วย่อมทำให้แจ้งซึ่งวิมุตติญาณทัศนะเอง